สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องหมอโต๊ด 915 Tarot คลิปนี้เป็นคลิปงานเงินความรักโชคลาภของชาวธาตุไฟธาตุไฟได้แก่ราศีเมษราศีสิงห์ราศีธนู ประจำเดือนพฤศจิกายนปี 2566 หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเลยนะครับ หมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยวันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้ว พลังงานเนี่ยเป็นพลังงานโดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่านดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline จะดีที่สุด และไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะครับ มาฟังกันเลยครับ ขอพลังงานไพ่10ใบให้กับชาวธาตุไฟ ในหัวข้องานเงินความรักโชคลาภนะครับ ขอดูพลังงาน10ใบของชาวธาตุ ไฟนะครับมีพลังงานไพ่ใบแรกเป็นพลังงานของ The Magician เป็นพลังงานของคนที่มีความรู้ เป็นพลังงานของคนที่มีความสามารถ เป็นพลังงานของคนที่ริเริ่มเรียนรู้อะไรใหม่ ๆ หรือ พัฒนาตัวเองอยู่อย่างเสมอ คุณเป็นคนที่เก่ง คุณเป็นคนที่ มีเซนส์มีลางสังหรณ์มีเป็นคนที่ หาโอกาสใหม่ ๆ ให้กับตัวเองอยู่เสมอ เป็นคนที่เรียนรู้ริเริ่มอะไรใหม่ๆ มีพลังงานของ5ไม้เท้าเป็นพลังงานของความขัดแย้งนะครับ อาจจะเป็น ขัดแย้งทางด้านการงานของคุณก็ได้นะครับ มีพลังงานของ1ไม้เท้า เป็นพลังงานของการเริ่มต้นงานใหม่ของคุณนะครับ เป็นพลังงานแห่งการเริ่มต้นสิ่งดีๆ เริ่มต้นงานใหม่ เริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ก็ได้นะครับ มีพลังงานของ7ถ้วย เป็นพลังงานของโอกาสและทางเลือก ความฝันความหวังกับสิ่งที่คุณฝันอยู่หรือเปล่า กับสิ่งที่คุณหวังอยู่ คุณจะลงมือทำตั้งใจในทำในสิ่งที่คุณตั้งใจแล้ว คุณจะชัดเจนกับตัวเอง King of Swords นะครับเป็นพลังงานของ ความมุ่งมั่นการฝ่าฟันนะมีพลังงานการขยับขยาย ขยายงานเพิ่มเติมขยับขยาย สาขาก็ได้นะครับ การขยับขยายไปข้างหน้า การเดินไปข้างหน้าของคุณมองถึงอนาคตการวางแผนมีพลังงานของ The Empress เป็นพลังงานของเทพธิดาดาวศุกร์ดาววีนัส เป็นพลังงานของคนที่ดูแล ลูกน้องบริวารก็ได้นะครับมีพลังงานนี้เข้ามานะ เป็นพลังงานของ The Hierophant เป็นพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ปกปักรักษาของชาวธาตุไฟอยู่นะครับ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาสิ่งศักดิ์สิทธิ์กับการอธิษฐานขอพรกับการไหว้พระ หรือนั่งสมาธิสวดมนต์ก็ได้นะครับ ชาวธาตุไฟมีพลังงานของ2ดาบ การปิดกั้น การลังเล การตัดสินใจ9ดาบเป็นการเครียด การกดดัน ความเครียดสะสม เรื่องงานหรือเปล่า เรื่องงานการขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงาน ไม่เข้าใจกัน ไม่ลงรอยกัน มีพลังงานของ Knight of Wands เป็นพลังงานของ คนต่าง ถิ่นแดนไกล คนต่างกันโดยระยะทางหรือมุ่งมั่นสู่ งานของคุณอยู่ตอนนี้ก็ได้นะครับอาจจะเป็นงานในสายการเดินทาง การขนส่ง ค้าขายออนไลน์สื่อสารได้นะครับมีพลังงานไพ่ใบแรกของคุณเป็นพลังงาน The Magician เป็นพลังงานของคนที่มีความรู้ เป็นพลังงานของคนที่มีความสามารถ เป็นพลังงานของคนที่ เริ่มต้นอะไรใหม่ๆให้กับตัวเองอยู่เสมอนะครับอาจจะเป็น มองถึงอนาคตมองถึงโอกาสใหม่ๆมีพลังงานไพ่เจ็ดถ้วยเนี่ยมีโอกาสใหม่ๆจะเข้ามาหาชาวธาตุไฟนะครับโอกาสทางเลือกต่างๆโอกาสใหม่ๆโอกาสดีๆ คุณจะไขว่คว้ามันไว้นะในความคิดของคุณคุณยังลังเลในการตัดสินใจแต่มีพลังงานหนึ่งไม้เท้าคุณจะตัดสินใจในสิ่งที่คุณทำได้อยู่นะครับ มีพลังงานของ ปัจจุบันนะหนึ่งดาบเป็นพลังงานของความชัดเจนความจริง เป็นพลังงานแห่งการปิดกั้นการมีกำแพงความรู้สึก พูดถึงเรื่องอะไรก่อนดีเรื่องงาน นะครับเรื่องงานอาจจะ ได้เริ่มต้นงานใหม่มองถึงอนาคต ขยับขยาย ธุรกิจหน้าที่การงานของคุณ The Hierophant เป็นพลังงานของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะ นำทางที่คุณเคยอธิษฐานขอพรคุณจะได้พบเจอแต่สิ่งดีๆนะครับมีพลังงานที่เข้ามานะครับมองถึงความมั่นคงของตัวเองดิ มีคนที่มีความลับปิดบังซ่อนเร้นหรืออยู่ในสายงานเกี่ยวกับบัญชีงานเกี่ยวกับ ทำเกี่ยวกับจิวเวลรี่ The Chariot เป็นพลังงานแห่งความมุ่งมั่นเดินไปข้างหน้าของคุณชาวกรกฎลัคนากรกฎหรือเดินทางไปทำงานต่างประเทศก็ได้นะครับมีพลังงานที่เข้ามาเป็น Knight of Wands กับ The Chariot อาจจะมีโอกาสได้เดินทางไปเริ่มต้นงานใหม่ที่ต่างประเทศของคุณก็ได้นะมีพลังงานแห่งการ move ออกมามีพลังงานแห่งการ move Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตานะครับ จะนำทางให้คุณ ไปในทิศทางที่ดีขึ้นมีพลังงานของ Wheel of Fortune เข้ามานะครับ มีพลังงานของคนเก่าๆคนเดิมๆพูดถึงเรื่องความรักคุณอาจจะมีความผิดหวังเสียใจกับสิ่งที่ผ่านมาหรือตกอยู่ในสถานการณ์ตัวเลือกของเขาในวันเวลาที่คุณ move ออกมาในวันเวลาที่คุณเดินออกมาก็ได้นะครับ Wheel of Fortune หลุดออกมามีพลังงานของคนเก่าๆคนเดิมๆอยากที่จะกลับมาขอโอกาสอยากที่จะกลับมาขอพูดถึงเรื่องอนาคตกันอีกครั้งหนึ่ง The Star ความสุขความสำเร็จความสมหวังการโฟกัสถึงเรื่องของตัวเองอยู่ตอนนี้ก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานของคุณเรื่องอนาคตของคุณก็ได้ที่คุณหวังไว้ที่คุณฝันไว้ แต่มีคนที่มีพลังงานแห่งการปิดกั้นการมีกำแพงอยู่บางอย่างนะครับอาจจะเป็นพลังงานการ ยังลังเลรักพี่เสียดายน้องอยู่ก็ได้นะมีพลังงานของ10ถ้วยจะมีคนที่เข้ามาเติมเต็มในครอบครัวจะเติมเต็มเพราะจากสิ่งที่ผ่านมานี้อาจจะเป็นคุณกับเขาที่มีความรู้สึกว่ามันเหมือน10ถ้วยมันเหมือน เคยเป็นครอบเป็นครัวกันมาในวันเวลาที่เขาไม่มีคุณเขาอยากที่จะกลับมาขอความชัดเจนเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเริ่มต้นสิ่งดีๆให้แก่กันและกันใหม่ก็ได้นะครับมีพลังงาน The Lover เป็นพลังงานตอนนี้มีเป็นดวงที่มีเสน่ห์นะครับของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเป็นพลังงานของ คนที่ โฟกัสถึงเรื่อง ตัวเองอยู่ตอนนี้มองถึงอนาคตของตัวเองในหน้าที่ของตัวเองในการเรียนของคุณก็ได้คุณเป็นคนที่เรียนรู้อะไรได้ไวเป็นคนที่เรียนรู้แล้วหา ต่างๆเนี่ยหาสิ่งต่างๆเนี่ยมาต่อยอดให้กับตัวเองให้พัฒนาตัวเองมากขึ้นเพราะมีพลังงานของ The Magician เป็นพลังงานของคนที่รอบรู้ เรียนรู้อะไรได้ไวและริเริ่มอะไรใหม่ๆให้กับตัวเองอยู่เสมอนะครับมีพลังงาน ปัจจุบันขอดูพลังงาน การงาน ความรัก ขอดู โชคลาภของคุณหน่อยนะครับโชคลาภ อาจจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ก็ได้นะ มี2ดาบเบอร์โทรศัพท์สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือความฝันของคุณก็ได้เนี่ยความฝัน7ถ้วยเนี่ยความฝันเลขที่มาจากความฝันโชคที่มาจากความฝันก็ได้นะครับมีพลังงานของ The World เป็นพลังงานแห่งการ เป็นพลังงานแห่งชาวต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลก็ได้นะครับอาจจะได้ โชคจากคนแดนไกล มีพลังงานของสองไม้เท้ามองถึงอนาคตการวางแผนในตัวของคุณอยู่ก็ได้นะครับมีพลังงานของความนิ่งเงียบมีพลังงานของความมุ่งมั่นทำงานของคุณอยู่ตอนนี้คุณเป็นคนที่ขยันหรือทุ่มเทให้กับสิ่งใดแล้วอ่ะคุณจะเป็นคนที่ลงมือทำทำแล้วทำจริงทำแล้วคุณจะมองถึง อนาคตของคุณในสิ่งที่คุณตั้งใจในสิ่งที่คุณทำอยู่นะครับมีพลังงานแห่ง Page of Wands เป็นพลังงานแห่งการเริ่มต้นสิ่งดีๆ The Hierophant สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำพาสิ่งดีๆ ให้ คุณได้พบเจอแต่สิ่งดีๆนะครับมีพลังงานของ Knight of Wands เป็นพลังงานของอัศวินถือไม้เท้าเป็นคน ที่ ตอนนี้อาจจะทำงานเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับการเดินทางในการเดินทางไปทำงาน ต่างๆของคุณก็ได้นะครับ มีพลังงานของ The Devil ระวัง ความลุ่มหลงความมัวเมาหรือสิ่งที่มันเป็นเหมือน ความรู้สึกเหมือน Devil การหลอกการลวงช่วงนี้ก็ได้นะครับอาจจะเป็นการหลอกลวงอะไรบางอย่าง มีพลังงานของ Queen of Pentacles กลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวเองมองถึงอนาคตของตัวเองซะมากกว่านะครับช่วงนี้อาจจะเป็นการมองถึงอนาคตของตัวเองมองถึงความมั่นคงมีพลังงานของ King กับ Queen เข้ามานะครับเป็นพลังงานของคนที่จะเป็นคู่กันครับคนที่จะเข้ามาคอยดูแลคอย support คอยเอาใจใส่กันก็ได้นะครับเพราะมีพลังงานนี้เข้ามานะจะดูถึงความพยายามจะดูถึงความทุ่มเทมีพลังงานของสอง มีพลังงานของหนึ่งถ้วยเป็นพลังงานโอกาส ความรักครั้งใหม่โอกาส การเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ของคุณก็ได้นะครับมีพลังงานของ The Temperance อาจจะมีเกณฑ์ที่จะได้ปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงโยกย้ายหน้าที่ตำแหน่งการงานของคุณก็ได้นะครับมีพลังงานแห่งการ ในสิ่งที่คุณรอในสิ่งที่คุณลงทุนไปมีเกณฑ์ที่จะ ได้ ในสิ่งที่หวังไว้นะครับ อาจจะมีการหมุนเงินนิดหน่อยนะมีพลังงานของ The Empress เป็นพลังงานของคนที่จะเข้ามาคอย support คอยดูแลหรือเป็น คนที่ ทุ่มเทให้กับ งานอยู่ตอนนี้ก็ได้นะครับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูขอพลังงานไพ่สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะครับ โชคลาภ โชคลาภ สองเหรียญมีเลข2นะครับมีเลข2นะ The Temperance ปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะ The Sun เลขที่รถ6ถ้วยคนเก่าๆคนเดิมๆอยากที่จะกลับมาในความรักในความสัมพันธ์อีกนะครับเพราะมีพลังงาน6ถ้วยมาเนี่ยครับ มีพลังงาน6ถ้วยมีพลังงานของ Queen of Wands เป็นพลังงานของคนที่มีเซนส์เป็นพลังงานของคนที่มีลางสังหรณ์เป็นพลังงานของคนที่ มุ่งหน้าทำในสิ่งที่คุณทำอยู่ตอนนี้ขยันทำงานของคุณก็ได้มี Queen of Swords เป็นพลังงานของความพยายามความเด็ดเดี่ยวมองถึงอนาคตของคุณ มองถึงความเด็ดเดี่ยวของคุณหรือคนเก่าๆเนี่ยอยากที่จะกลับมาในความรักในความสัมพันธ์ของคุณอีกครั้งหนึ่งอ่ะ คุณเคยให้โอกาสเขาไปแล้วหลายครั้งก็ได้นะเคยให้โอกาสเขาไปแล้วแต่ตอนเนี้ยคุณจะเหมือนถือดาบของคุณถ้า กลับมาแล้วไม่โอเคกลับแล้วมาแล้วไม่มีความพยายามทุ่มเทให้กับ กันและกันกลับมาขัดแย้งกันอีกทีหนึ่งคุณก็พร้อมที่จะตัดเขาออกไปจากหัวใจแล้วนะครับมีพลังงานของ7เหรียญเป็นพลังงานของ มีเลข7กับเลข2นะครับเป็นพลังงานของโชคลาภเลขมงคลของคุณนะเป็นเลขมงคลนะเป็นพลังงานแห่งการเริ่มต้นเป็นพลังงานของ King of Wands คนที่จะเข้ามาเติมเต็มเนี่ยเป็นพลังงานของ1ถ้วยเข้ามานะครับเป็นพลังงานของคนที่จะเข้ามาเติมเต็มในความรู้สึกเติมเต็มเริ่มต้นพัฒนา เริ่มต้นความรักครั้งใหม่กันจะมีพลังงานของ King กับ Queen มองถึงอนาคตมองถึงความทุ่มเทมองถึงความเอาใจใส่ รักและเป็นผู้ให้และได้รับพอๆกันนะครับมีพลังงานของสี่เหรียญกลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวเองมีความสุขที่อยู่กับตัวเองกลับมาเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งที่ตัวของคุณก็ได้นะครับมีพลังงานแห่งความพยายามทุ่มเทความพยายามที่ประคับประคองในความรักในความสัมพันธ์หรือจะมีผู้ใหญ่เนี่ย คนที่คอยดูแลคอยเอาใจใส่จะมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ในหน้าที่การงานในตำแหน่งหน้าที่การงานด้วยก็ได้นะครับ มีพลังงานของ10ไม้เท้าเป็นพลังงานของงานเยอะงานมาก ความรับผิดชอบเยอะขึ้นอาจจะได้รับความรับผิดชอบเยอะขึ้นในหน้าที่การงานของคุณในตำแหน่งหน้าที่การงานของคุณมีโอกาส ทางเลือกใหม่ๆของคุณก็มีนะครับมีพลังงานนี้เข้ามานะมีพลังงานของ7อาจจะเป็นการแข่งขันทางในงานในสายงานเดียวกันในการแข่งขัน ธุรกิจแข่งขัน ด้านงาน คุณจะเป็นคนที่ โอเคนะครับ หมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้ครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ